สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้มีความรู้ทางด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะคะ และภูมิปัญญาที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้คืออะไร เชิญติดตามไปพร้อมกันเลยค่ะ
ขอบคุณคุณกัญญาพักครับ และตอนนี้เราได้อยู่ที่ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก กับปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำบายศรีปากชาม บายศรีปากชามคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร และมีความน่าสนใจแค่ไหน เราไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นเลยอยากถามก่อนว่าพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
โสพลบุรณชาติก๊อฟ
อืมก่อนอื่นเลยขอถามความเป็นมาของใบสีปากชามนะครับมันมีมีความเป็นมายังไงและใช้ในโอกาสไหนอะไรยังไง
ความเป็นมาของใบสีประชามนี่ก็ใช้ เล่นตั้งศาลยกเสาเอกเสาโทตามบ้านนอกแล้ว
อืม อ๋อครับแล้วก็พี่ทำยึดอาชีพในการทำใบสีเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วครับหรือแล้วก็ทำไมถึงยึดอาชีพนี้ครับ
มันก็ว่าง
อ่ะ
อ๋อนี่คือปัจจัยแรกเลย <laughs> ว่าแล้วก็
ว่างแล้วก็อยากจะสืบสาน
อ่
อืม
ประเพณีวัฒนธรรมการทำ
า
แบบโบราณ
แล้วไปเรียนวิธีการทำนี้มาจากไหน
ปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านคนแก่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อครับ แล้วก็อยากรู้ว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำใบสีปากชามนะครับมันมีอะไรบ้างครับพี่
วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีใบตองเข็มหมุด
อืม
ตะปู
อืม ใบตองนี้ต้องต้องเป็นพันธุ์อะไรหรือว่า
ตานีตอง
อืม
อ๋อต้อง
ตานี
ต้องตาตานีเท่านั้นนะครับ
ตานีเท่านั้น
แล้วก็ส่วนประกอบของใบสีปากชามนะครับกว่าจะมาเป็นใบสีเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับอย่างโบราณนะครับ
อย่างโบราณเลยก็ มีข้าวมีไข่ มีใบตอง ดอกไม้แล้วแต่ดอกไม้ตาม
อืมครับ
การฤดูกาลมันไม่ได้มีจะเป็นดาวเรืองอย่างสมัยนี้นะก่อนนะ
ครับผม อ๋อครับ แล้วก็ส่วนประกอบที่มันเป็นตัวใบสีอะครับมันข้างภายนอกนะครับมันมีอะไรบ้างที่เห็นกันนะครับ
ภายนอกเลย
ที่ประกอบเป็นที่จะประกอบเป็นตัวใบสีแล้วอะครับ
ความหมายใช่ไหม
ไม่ไม่อ่าองค์ประกอบมันที่ว่ามีนิ้วมีอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อเป็นนิ้วนิ้วก็ เปรียบเสมือน ไอ้เป็น เขาพระสุเมนอันกลางนั่นนะ
อ๋ออ๋อครับ
เออแล้ว ไอ้ไอ้ข้างๆนะไอ้ มันจะมีนิ้วออกมาเจ็ดอันน่ะเจ็ดเจ็ดนิ้วน่ะแทนไอ้ อะไรนะก็ลืมเหมือนกันนะ ไอ้ ปานนท์ปานนท์ก็มีแล้วก็ไอ้นิ้วเบสีมันก็แทน
อ๋อครับ
สัตตะบริพันธ์ทั้งเจ็ดเออ
เขาสตบริพาร แล้วอ่าไอตัวแมงดาครับ
แมงดาก็เป็นปานนท์
อืมแล้วกล้วยกับแตงกวาครับ
อืม
กล้วยกับแตงกวา มัน มันมันเป็นมันต้องมีข้าวอยู่ในกล้วย
อ๋อครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะจะใส่ข้าวใส่
อ๋อใส่ข้าวไว้ในกลวยก่อน
อ่าเหมือนจะมีเป็น กับข้าว
อืม
ข้าวหวานอยู่ในนั้น
ครับ
อืม
บนก็เป็นไข่ต้ม
อืมครับ
ซึ่งซึ่งสมัยก่อนนะใช้อันเดียว
อ๋อใช้ตัวเดียวเลย
ใช้ ผานเดียวไม่ไม่ได้มีเป็นคู่เพราะว่ามีข้าวมีอะไรเวลา
อืม อ๋อมีครบสำรับเลย
มีครบ ไม่ ง่าย
อืม แล้วมีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
วิธีการทำก็
ครับ
ทั่วไปมัน
ก็คือเริ่มตั้งแต่การเก็บใบตอง
ทำเริ่มตั้งแต่ทำเออเจียบไปต่อ
เออต้องไปกระชากใบตองก่อน กระชากใบตองมะลิมาฉีกกะเอาตามที่เรา จะเอาลูกคู่ใหญ่คู่เล็กแค่ไหน
อืมครับ เริ่มจากพันนิ้วก่อนใช่ไหมพันนิ้วแล้วก็มาเข้าเป็นแม่ใบสีอืมแล้วก็ทำกลวยทำอะไรไปใช่ไหมครับ
จ้าพันนิ้ว พันนิ้วใส่ ใช่ ทำกลวย เกี่ยมชามเกี่ยมอะไรวัสดุอะไรที่เรามีชามเล็กๆใช้ได้ทั้ง
อืมครับ
อืม แล้วทำไมในพิธีต่างๆถึงต้องใช้เป็นบายศรีปากชามครับ
ก็มันสะดวกสบายง่าย
อ่า
ง่ายแล้วก็ มัน เวลาทำมัน ทำไว
มันสะดวกรวดเร็วเนาะ
ไม่มันสะดวกมันรวดเร็วมันไม่มันรีบได้
ไม่เหมือนใบสีตอที่เราต้องใช้เวลาในการทำนาน
ใช่ ใช่แต่มันก็มีใบสีต่อกับปากชามเมื่อก่อนนะ ซึ่งเมื่อก่อนนี่มันก็จะเรียกว่าใบสีนมแมวที่ซ้ำไปตามบ้านนอกเรา
อ๋อครับอ๋อไม่ได้เรียกปากชามใช่ไหมครับ
ใช่ ปากชามนี่มัน มาจากพวก
ในเมืองในกรุงเทพ
ในเมืองพวกในวังในอะไรก็ใช้กันมาแล้วก็ปรับเปลี่ยน
อืม เดิมที่บ้านเราเรียกใบสีนมแมว
ใช่ใบสีนมแมว ใส่ สามตัวแปะอันคู่แค่นี้
อืม ก็คือมีแค่อ๋อใช้อันเดียวเหมือนกันครับแล้วก็ขอบคุณวิทยากรอ่าปราชญ์ชาวบ้านที่ให้ความรู้ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอส่งกลับไปยังคุณกัญญาพักเลยครับขอบคุณมากครับ
และใช้อันเดียวเหมือนกันบ้านเราก็ใช้อันเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับภูมิปัญญาบายศรีปากชาม ซึ่งบอกได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าภูมิปัญญานี้เราสามารถนำไปต่อยอดได้อีกค่ะ แต่เราจะนำไปต่อยอดด้วยวิธีใด ดิฉันขอส่งมอบรายการให้กับคุณพรชิตา และคุณณัฐวราค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันนะคะพรชิตาไตรพิมพ์
และดิฉัน ณัฐวรา อุ่นถิงค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับซอฟต์พาวเวอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่มาแรงเลยทีเดียว และการนำบายศรีมาต่อยอดให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์หรืออำนาจละมุนเป็นแนวคิดที่หลายประเทศใช้ในการเผยแพร่วัฒนธรรมของตนให้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก เช่น อาหารไทย นาฏศิลป์ไทย และเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวต่างชาติ แต่รู้หรือไม่คะว่า บายศรีซึ่งเป็นเครื่องสักการะที่ใช้ในพิธีกรรมของไทย ก็สามารถกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เช่นกัน ด้วยความประณีตและความหมายอันลึกซึ้ง บายศรีไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของที่ใช้ในพิธีกรรม แต่ก็ยังสามารถต่อยอดเป็นสินค้าเชิงวัฒนธรรม ที่ช่วยสร้างการรับรู้เกี่ยวกับไทยในเวทีโลกได้ค่ะ
บายศรีมีศักยภาพในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เพราะมีทั้งความหมายเชิงวัฒนธรรม และความสวยงามทางด้านศิลปะ ซึ่งสามารถดึงดูดความสนใจของชาวต่างชาติได้ บายศรีกับธุรกิจไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ บายศรีตกแต่งบ้านแนวไทยโมเดิร์น สามารถออกแบบให้เป็นมินิมอลได้ และเหมาะกับบ้านยุคใหม่ บายศรีในโรงแรมและรีสอร์ท โรงแรมหรูหรือว่ารีสอร์ทสามารถใช้บายศรีเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีได้ และเป็นสิริมงคลให้กับแขกที่เข้ามาพัก บายศรีในงานแต่งงานไทยสากล ปรับให้เข้ากับงานแต่งแบบไทยร่วมสมัย หรือแม้แต่การแต่งของชาวไทย ที่ต้องการกลิ่นอายของความเป็นไทย
ค่ะ ขอบคุณคุณพรชิตาและคุณณัฐวราค่ะ บายศรีอาจจะดูเป็นเพียงเครื่องสักการะที่ใช้ในพิธีกรรมไทย แต่เมื่อมองในเชิงของซอฟต์พาวเวอร์แล้ว มันคือศิลปะที่ในการนำเสนอที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักและหลงใหล ด้วยการพัฒนาเป็นสินค้า การออกแบบให้ร่วมสมัย และการนำไปใช้ในภาคธุรกิจและการท่องเที่ยว หากไทยเราสามารถผลักดันบายศรีให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลได้ ก็ไม่ต่างจากอาหารไทยหรือมวยไทยที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว และในวันนี้ดิฉัน นางสาวกัญญพักษ์พลเสน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ